จริตหญิงไทยใจงาม EP ที่ 2 วันนี้พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมือง RKO ได้ลงมาทรงงานที่เกาะสวรรค์ พอเดินสวยๆก็เจอคนมั่น
ว้ายตายแล้ว เจอคนมั่นตั้งแต่ต้นคลิปเลย
มันใช่กฎของมึงไหมที่จะมาหอบสมบัติออกจากพื้นที่ฉัน ในคลิปเมื่อวานนะคะ ที่ฉันอัพลงไปผลตอบรับดีมาก ไม่คิดว่าคนจะชอบ เอาเป็นว่าฉันก็จะมาทำคลิปแนวนี้ให้ทุกคนได้ดูบ่อยๆ แล้วกันเนาะพอเดินไปได้สักพักนะคะ ก็มีสายรายงานมาว่า มีคนจากเมืองมีดเข้ามาบุกรุกคุกคามที่เมืองพี
อย่างนี้ต้องเจอ
Cower before me!
สมน้ำหน้า <laughs> ก็โดนเปิด ulti แบบอิลูเมียไปเลยสิคะที่นี่ไม่ใช่ถิ่นของเธอกล้าดียังไงเข้ามาบุกรุกคุกคามพื้นที่ข้า
ใครบังอาจมาทำเจ้าหลวงข้า
โหอีดอกแล้วมันตั้ง ice wall ดักฉันน่ะคนดูแล้วฉันจะไปเอามันได้ยังไงข้าจะกลับมาล้างแค้นเจ้า อีดอกเดี๋ยวฉันไปชุบผัวฉันก่อนละกัน วิชาโหนแบบชะนี
ตายแล้วอีดอกมีคน
แบบนี้ก็หวานสิคะไหนคะอีไหนมันเจ๋งมาเจอกับแม่หน่อยเซด้วยพลังแห่งความสวย บอกแล้วอย่ามาซ่ากับแม่เป็นไงล่ะล้มลุกคุกคานไปเลยสิคะ TikTok ค่ะช่วยเปิดการมองเห็นหน่อยค่ะ ก็ใช้พลังเปิดการมองเห็นไปเลยสิคะ ไหนคะมีใครมาแอบดูฉันหรือเปล่า เหมือนได้กลิ่นมนุษย์กลิ่นโจรอย่างเงี้ยมาสิงแถวแถวบริเวณนี้นะแล้วฉันก็มีข่าวสารที่จะมาแจ้งคนดูเกี่ยวกับตัวฉันเองเนาะคือถ้าพรุ่งนี้ฉันไม่ได้ลงคลิปคนดูก็อย่าเพิ่งลืมฉันนะ พอดีว่าฉันมีภารกิจสำคัญที่จะต้องไปงานบวชพี่จีโน่ X1 นั่นเอง เดี๋ยวฉันจะไปเก็บบรรยากาศงานบวชพี่จีโน่มาให้ดูนะคะ ว่ามีใครมาบ้าง ทุกคนเชื่อป่ะว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญมากบ้านฉันกับบ้านพี่จีโน่อะห่างกันไม่กี่กิโลเอง และฉันติดตามพี่โน่มาฉันก็เพิ่งจะรู้ว่าพี่โน่เป็นคนปราสาทและก็เป็นศิษย์เก่าวิไลเดียวกันพรุ่งนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีเนาะที่พี่โน่ประสบความสำเร็จและต้องบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ฉันเองก็เลยต้องไปช่วยงานพี่แกค่ะ
ว้ายตายแล้วมีคนมาแอบดู
เป็นไงคะจับสไนครั้งแรกฉันฉ่ำไหม
ว้าย
อีแก่นี่มาแต่ไหนเนี่ย นางนี่ไม่เคยรู้เวลาว่าเขาทำการอะไรอยู่โง่จริงๆว้ายผู้ชายมาอีกแล้วหนึ่งคน
มาเอาอะไร
อยากคุกเข่าให้ข้าเหรอ
ได้เดี๋ยวแม่จัดให้
คุกเข่าลงไป
โอ้ยคนในทีมไปใส่เบิดนี่คือว่ามาซอยสาม